สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับผมมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่ยุทธนะครับบ้านนาลาดควายอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู นะครับผมมื้อนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาฝากอยู่หลายตัว นะครับบ่ว่าจะเป็นโคมแม่ลูกนะครับแม่พันธุ์แม่สาวนะครับผมแล้วก็มีพ่อพันธุ์รอๆมาโชว์ในมื้อนี้เนี่ยผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ย นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับผมวันนี้มีควายงามมาฝากแล้วเนาะ
ครับผม
อยู่กันหลายตัวเลย
ครับ
นะครับผมเอาคมไม่ลูกกันเนาะ
ครับ
ไอ้นี่เนาะคมไม่ลูกกับลูกสาวเนาะ
ครับลูกสาวครับ
เป็นลูกสาว
ครับ
นะครับผมแม่พันธุ์นี่เพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
แม่บัวบานครับ
แม่บัวบานนะครับผมเพิ่นเป็นเล่ากอบ้างไดพี่
ครับ คุ้ยง่ำน้องบัวเขานี่แหละครับ
ควายงามหนองบัวลำพูเฮา
ครับผม
นะครับผมแม่บัวบานนี่สูง
136ครับ ครับ
136นะครับผมประกันพี่135บวกไปเลยเนาะ
ครับประกัน35นี่แหละครับ
ครับบรุษ 35
35 เพื่อเพิ่นวัดเราเนี่ยครับ
นะครับผม
ครับ
ไอ้ลูกสาวมันเป็นลูกที่ไหนพี่
เป็นลูกที่สองครับ
ลูกที่สองจักเดือนแล้วครับลูกสาว
ครับ ลูกได้5 เดือนครับ
5 เดือนในท้องนี่ผสมไหมไปพี่
ผสมนี่ครับพ่อพันธุ์นั่นแหละครับ
พอพันธุ์อยู่ในคอกเขา
ในคอกครับ
ไอ้เป็นทรายใดพอพันธุ์
เป็นลูกไส้บิ๊กอุทัยครับ
ลูกชายบิวไทย
ครับ
ได้ตั้งซื้อขึ้นไปป่ะครับ
ซื้อบ้านลุงเราตั้งซื้อให้บักเพชรอันผู้พันนะท่าน
เพชรภูพาน
ครับ
เพิ่นสูงหลายในพอพันธุ์
155บวกอยู่ครับ
ที่เขา160แล้ว
ครับคุ้ยเพิ่งได้3 ปี
ควายเพิ่ง3 ปี
ครับเขา 3ปี
เอาเดี๋ยวค่อยจะให้พี่น้องเบิ้งไอ้พ่อพันธุ์ถ่ายคลิปกันเนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นผสมให้แล้ว จัก
ครับผสมแล้วครับผสมวันที่ 8
ผสมเต็มเลยพี่ วันที่ 8 เพิ่งผสมเนาะ
เดือนนี้แหละครับ ครับ ครับ
ท้องที่ 3ของพ่อพันธุ์ก็คือลูกบีอุทัย
ครับ ครับ
เอาพี่น้องครับได้ไปรุ่นเลยผสมจริงให้แล้ว
ครับ
ค่อยสิให้พี่น้องไปเบิ้งพ่อพันธุ์กันว่าเพิ่นลักษณะ พ่อพันธุ์เพิ่นเป็นตรงไหน นะครับผมมาเบิ้งแม่
บัวบานครับ
บัวบาน
ครับ
นะครับสูง136 ครับเนี่ยเบื้องหน้าเขาเพิ่นเป็นวงสวยเขาซ่อนสวยเนาะ
ครับ ครับ
ตาแต้ม
ครับ
ชัดเจนขวัญซองทางมี
ครับ
อ่องคอสองเส้นอกเผาดี เล็บดีเนาะพี่น้องมีตำหนิเนาะ
ครับ บ่มีครับเรียบม่นดีอยู่ครับ
เล็บมนสวยถุงเท้าขาวอะไรสีขาเลย นะครับอ้างดีครับนี่เบิ้งเอา นะครับผม นะครับกกหางพุ่มหางเบิ้งเอานะครับนี่นม นี่ครับซีเต้าใหญ่ๆลูกสาวเพิ่นออกนมไปครับ
บัวครับยังกินนมอยู่
ยังกินนมอยู่
ครับ
นะครับผม
ยังกินนมอยู่
ยังกินนมอยู่เนาะขวัญดี
น้ำนม ดีดี
แข้งขาดีไม่ตัวนี้เองเนาะ
ครับบ่มีครับ
นะครับผมมาจุงมาพี่ครับจุงมาพี่อีกหน่อย สิให้เบิ้งลูกสาวตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวน้อยเนี่ย
ครับ
นี่ครับผมนี่ครับถือว่าออกมาแข้งขาใหญ่เลยถุงเท้าขาวขาดก็ไล่ซีขาเลย
ครับ
นะครับขวัญดีพร้อม นะครับนี่ท้องที่3นี่พ่อพันธุ์ตัวนี้ครับนี่เจ้าเพชรภูพานป่ะครับนี่
ครับเจ้าเพชรผู้พันครับ
หนาใหญ่นะครับผมสายอุทัยเนาะ
ครับใช้ลูกบิ๊กอุทัยครับ
ลูกบิ๊กอุทัย
ครับ
นะครับผมหน้าเขาสวยลูกพ่อพันธุ์นี่
ครับ
ได้เป็นลูกในท้องที่3คือเจ้าเพชรภูพานขวัญตกสวงไส้ นะครับลูกสาวเพิ่นหนาดีนะครับขวัญดีแข้งขาเบื้องถุงเท้าขาวเล็บดี
ครับ
นี่ท้ายนี่เป็นไงเลย <laughs> นะครับผม
น้ำนมนี่แตกจากเลยน้ำนมดี
ให้นมดีเนาะเพราะว่าเบื้องลูกเพิ่นแล้วกินนมนี่
ครับ
หนาดีครับลูกหนาดี แม่บัวบานนะครับสูง136คนแม่ลูก
ครับ
นะครับลูกสาวไว้5 เดือน
ครับ
นะครับผมแล้วก็ ในท้องผสมให้แล้ว
ครับ
ของเจ้าเพชรภูพานลูกชายของบิวไทย
ครับ แม่นครับ
นะครับพ่อพันธุ์รอนะครับผมนี่ เนี่ยพ่อพันธุ์รอให้พี่น้องเบิ่งพ่อพันธุ์กันก่อน
ครับรูปล้อพดไอ้นี่ครับ
นี่ครับรอดีนะครับตัวนี้ นะครับหนาใหญ่นะครับผม คมไม่ลูกคมนี่นะครับผมสิเปิดราคาเลยพี่
เปิดไว้120,000 บาทครับ
120,000เนาะ
ครับ
เนี่ยผมขันติดในท้องกับโอกาสติดสูงแล้ว
แม่นครับ
เพราะว่าเป็น
โอกาสเพราะข่มตัวมันติดอยู่แล้วครับ
จัดให้จักดอกไปเถอะ
ห้วย 3-4 ดอกหมดแล้วครับ
3-4 ดอกเลย <laughs> นะครับผมนะพ่อพันธุ์กับบ่ได้ขี้ลายเนาะ
ครับ
พ่อพันธุ์กับรอๆเลย
ครับ
นะครับสูงใหญ่พ่อพันธุ์
แม่น
120,000
ครับ
นะครับโอกาสติดก็สูงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับในท้อง ต่อรองราคาในให้เรา
ต่อได้คือเก่าครับ
เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมนะพี่ ครับ
086-234-9968
ของพี่ยุทธนะครับเนาะ
ครับผม
เปิดโคมแรกไว้นะครับผมแม่บัวบานสูง 136ลูกสาวนะครับนี่อันนี้พอผมฝูงนะลูกสาวเนาะ
ครับ แม่นครับพ่อคุ้มฝูงครับ
นะครับแต่ว่าคือใจลูกดีอยู่นะครับอัตลักษณ์แข้งขาดี
ใจลูก ครับ
นะครับผม120,000ราคานี่กะต่อกันได้ นะครับผมเดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเอาครับผมก่อนที่สิไปเบิ้งตัวต่อไปให้พี่น้องมาเบิ้งพ่อพันธุ์กันก่อน นะครับว่าเพิ่นรอส่ำใด
ครับ
นะครับจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าตัวต่อไปก็เป็นสาวท้องแรกที่ว่าผสมเจ้าเพชรภูพานไว้เนาะ
ครับเจ้าเพชรผู้พันครับ
นะครับผมเพิ่นอายุถึง3 ปีไหมครับเนี่ย
2 ปี 8 เดือนนี่แหละครับเดี๋ยวนี้
2 ปี 8 เดือน
ครับกำลังสิเข้า3นี่ละ
นะครับผมเป็นลูกชายของบิวไทยเนาะ
ครับลูกไส้
นะครับผม
บิ๊กอุทัย
นะครับหน้าตารอเลยสูงที่
155 บวกครับ
155 บวก
ครับ
นะครับอาจจะไปฮอด160อะไรเนาะ
แม่นครับ
นะครับควายยังเป็นนุ่มหน่อยอยู่
แข้งขาไง
นะครับผมมาที่เห็นเด่นๆกับหน้าตารอนะครับนี่กระบาลนี่ครับเบิ้งหน้าตาเพิ่น
นุ่มหน่อยอยู่
อัตลักษณ์ควายงามควายไทยเฮามาเต็ม
ครับ
นะครับหัวหนูบักใหญ่ไปนี่ หน้าเขาเปิดกว้างสวย นะครับผมเพิ่นได้แข้งได้ขาเนาะ
ครับ
แข้งขาใหญ่ นี่ครับหนาตึ๊บนะครับนี่ขวัญดีพ่อเบิ้งท่ายืนท่าอย่างกัน นี่ครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดที่อยาก อันนี้กาซีอันเปิดแบงค์อยู่เนาะ
ก็เปิดอยู่ครับเปิดหลังไหม
อันพี่ น้องสนใจ
ครับพอคุยกันหลังไหมครับ
โทรคุยกันหลังไม่เอา
ครับ
นะครับผมเบิ้งอ่านทะเพิ่นก้อนนะครับอันทะตรงดี
ตรงดีครับ
นี่ครับผมถือว่าเป็นอีก
เพชร
นะครับพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับที่นาเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กัน
ครับ
นะครับผม ผู้ใดที่ไหนได้กะอันนี้ก็โทรมา
ครับค่อยโทรมาคุยกันครับ
คุยกัน
ครับ
นะครับกับสิแบงให้เรา
แบ่งคือเอาครับ
เดี๋ยวเฮาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันที่ว่าเป็นสาวท้องแรกนะครับที่ผสมเจ้าเพชรภูพานไว้ เอามาเบิ้งกันต่อนะครับผมเป็น นะครับควายแม่สาวที่ว่ายังไม่เคยมีลูกเนาะ
ครับ
นะครับผมเพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
แม่ดอกคูณครับ
แม่ดอกคูณเพิ่นเป็นเราก่อบ้างไหนพี่
เป็นควายสายทั้งเพชรอุดรพุ่นละครับ
ทางพิวดอนเนาะ
ครับ
นะครับติดสายเจ้าเนื้อมา
ครับ
เนี่ยผมเพิ่นถึง3 ปีไปครับนี่
ฮอด3 ปีแล้วครับนี่
3 ปีเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ผสมเทีย
ครับ แม่นครับ
ก็เพิ่งมาผสมมาขึ้นอยู่นี่เลย
มาผสม ครับผสมกับเจ้าเพชรเหรอครับ
มาขึ้นอยู่นี่เจ้าเพชรจัดให้เลย
ครับ แม่น
จัดไปจักดอกแล้วครับ
ห้วย3-4 ดอกพุ่นละครับเมื่อจัดให้เต็มไปเลยเมื่อ
3-4 ดอก จัดให้เต็มเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมเห็นว่าเพิ่นยังบวมๆอยู่
ครับ แม่นครับ
วันที่เท่าไหร่พี่ผสมไป
ผสมวันที่19บ่ครับ วันที่19นี่ละ
ก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึงละ
แม่นครับประมาณอาทิตย์แล้วครับ
เนี่ยครับผมเอามาไอความสูงเท่าไหร่ครับนี่
140ครับ
ประกันความสูงไว้ที่140เนาะ
ครับประกัน140ครับ
ประกัน140เลยจิบวกไปฮอด441พุ่นแล้วครับนี่
แม่นครับ
นะครับผมมาเบิ้งโครงสร้างของมันก่อนนะครับเป็นแม่พันธุ์ที่นะครับมีความหนานะครับความใหญ่ นะครับผู้ใดที่อยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันเพิ่นผสมมาให้แล้วผสมจริงให้พร้อม
ครับ
นะเขาเปิดนะครับขวนนี่ครับขวนเท้านั่งจา นะครับเป็นขวนดีนะครับนี่
ครับ
หัวหมอทองสวยตาแต้มอัตลักษณ์มีนะครับยกคอขึ้นครับโอกเผาใหญ่คอ2
ครับ
เซน เล็บดีมุ้ยตำหนิเนาะ
บ่มีครับ
นะครับผมมาเบิ้งโครงสร้างด้านข้างกันนะครับคอหนาดีแข้งขาใหญ่เบิ้งเอาเล็บมนสวย
ครับ
ขวนดีนะครับนี่ขวนเกี่ยวมาตกสวงไส้นะครับขวนเราแตกนะครับผมผู้ใดที่ว่าได้ไปเพิ่นกสิ คำคูณเนาะ
ครับ
นะครับผมลำตัวนี้
อูเขาอูน้ำดี
ยืนสง่านะครับแม่นี่ นะครับยืนสง่าเชื่องดี
ครับ
นี่ครับผมมาเบิ้งทางท้ายเพิ่น นี่ครับยังบวมๆอยู่นะครับนี่ นะครับเจ้าเพชรจัดให้แล้วนะครับพอพันธุ์สายอุทัยเนาะ
เจ้าเพชร ครับ
นะครับนมเพิ่นเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งนมก่อน นมสีเต้าสวยๆนะครับยังไม่เคยมีรอยดูด
ครับ
สีชมพูเลย
ครับ
นะครับผมมาเบิ้งขวนฟังนี่กัน ตกสวงซ้ายสวงขวาเลยพี่น้องครับนี่ สองขวนเกี่ยวมาตกสวงขวา
ตกซื้อกันปั๊บเลย
นะครับขวนดีนะครับผม
ครับดอกไม้เน็บหูก็มีอยู่ครับเนี่ย
ทัดดอกไม้ก็มีมาครับผม
ครับมีอยู่ครับข้างนี่
ข้างซ้ายเนาะ
ครับข้างซ้าย
เอาขวนดีเลยนะครับเป็นอีก
ครับ
แม่สาวตัวหนึ่งนะครับที่ น่าเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับผม
ครับ
เพราะว่าเพิ่นมีโครงสร้างที่ดีนะครับสูง140บวกแล้ว
ครับลำตัวยาวดี
ลำตัวยาวยืนสง่าข้อหนาดีขวนดีพร้อม
ครับ
นี่ครับเบิ้งเอาท่ายืนท่าอย่างเพิ่นตอนแรกเห็นว่ามันควายผูนะมันหน้าตาหน้าดูนะ
ครับ
เนี่ยว่ามันควายผูแต่ว่าเพิ่นนี่ครับเป็นควายแม่สาวที่ว่า
ครับ
นี่ครับโครงสร้างดี
แม่น
อันนี้แม่ดอกคูณเนาะ
ครับ
สูง140ประกันความสูงไว้เลย
ครับผม
นะครับทองแรกผสมของเจ้าเพชรภูพานไว้
ครับ ครับ
นะครับผมสิเปิดราคาเลยพี่
เปิดไว้90,000 บาทครับ
90,000เนาะ
ครับ
ราคานี่คันติดทองเจ้าเพชรนี่ถือว่าคุ้มค่าไปเลย
คุ้มค่าเลยครับ
นะครับผมให้พี่น้องไปรุ่นกันเลย
ครับ
นะครับก็ถือว่าโอกาสที่จะสูง
แม่นครับเพราะว่าโค้มตัวมันพลาดยากที่ดอก
คมตัวนี่พันยากกันแล้วเนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมผู้ใดสนใจตัวนี้นะครับผมก็โทรมาต่อรองกันเลยนะครับราคานี่ก็90,000ก็ต่อกันได้ นะครับผมสวยๆนะครับแม่นี่ เนี่ยผมเบิ้งท่าเดินท่าย่างเพิ่นจุงไปเพิ่น ให้พี่น้องเบิ้งท่าเดินท่าย่างผมไม่ตำหนิเนาะ
บ่มีครับ
เนี่ยผมเดินสง่าเดินสวย นะครับสำหรับแม่ดอกคูณเฮา นะครับสาวสวยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่นเปิดไว้ที่ 90,000นะครับผมผสมจริงของเจ้าเพชรไว้
ครับ
นะครับกันติดมากกับคุ้มค่าได้ครับพี่น้องครับนี่ราคานี่ นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเอามาเบิ้งกันต่อเลยนะครับผมอันนี้กะสิเปิดเป็นแพ็คคู่เนาะ
ครับ
เป็นสาวสวย นะครับผมเพิ่นมีซื้อตั้งไหนนะครับนี่
อันนี้แม่หงครับ
แม่หง
ครับ
กับน้อง
แม่ ไผ่ท่องครับ
ไผ่ทอง
ครับ
แม่หงนี่เพิ่นถึง2 ปีไปครับนี่
เขา2 ปีแล้วครับนี่
สีเขา2 ปี
ครับ ผสมแล้วดิครับนี่
ผสมแล้วนี่
ผสมเก้าเจริญไว้
ผสมก็จะเลื่อนแล้ว
ครับ
สูงอะไรไหมครับนี่
126ครับ
126ก็ไอ
ครับ 26บวกที่ดอก
เป็นนัน ท้องแรกเนาะ
แม่นครับ
ผสมก็จะเลื่อนไว้นี่ใบนี่บ่
ครับ แม่นครับนี่แหละใบ
ผสมให้แล้ว
ครับ
จักเดือนแล้วครับนี่
เอาสิได้4 เดือนแล้วดิครับนี่
สีเขา4 เดือนแล้วแต่ยังไม่ตรวจท้องเนาะ
ครับ บัวครับน้องบัวตรวจ
นี่ครับผมหลักฐานชัดเจน นะครับผมเป็นควาย สาวท้องแรก
ครับ
นะครับที่ผสมพลอยไงใส่เลย
ครับ
<laughs> นะครับผม
มัดเก่าจะเลื่อนจัดเก่าจะเลื่อนเลยครับ
แล้วไอ้น้องไผ่ทองนี่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันไผ่ท่วงนี่สูง124ครับ
124
24บวกอยู่ครับนี่
24บวกเนาะ
ครับ
อายุเพิ่นกะ
ปี8 เดือนปีครับ
ปี8 เดือนเป็นสาวน้อยอยู่
ครับ
นะครับผมแต่ว่าสิเปิดเป็นแพ็คคู่
สิเปิดแพ็คคู่ครับ
แต่ว่าคันพี่น้องที่แยกก็แยกได้คือเอา
ครับ
นะครับผมให้พี่น้องเบิ่งรอบๆกัน
ครับ
นะครับผมสำหรับสองสาวนะครับสาวสวย นะครับผมเพิ่นมีโครงสร้างที่ดีทั้งคู่
ครับ
บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีครับ
นะครับผมมีตำหนิหยังนะครับผมไอ้แม่ หงเพิ่นก็จะได้ลำตัวยาว
ลำตัวยาวเลย
นะครับลำตัวยาวดีนะครับผมขวัญดี นะครับท้องผสมแล้วก็จะเริ่ม4 เดือนแต่ว่าก็บ่ได้ตรวจเทีย
บ่ครับบ่ได้ตรวจ
นะครับผม
คั
คัน
น
มักอีหลีกะ
ตรวจให้เลยครับ
ตรวจให้กันได้เนาะ
ครับตรวจให้กันได้
ก่อนที่ส่งกัน
ครับ
นะครับผมนัด
ผ่านซะก่อนค่อยเอากันครับ
คันผ่านท้องก็ถือว่า
ครับ
ได้ลูกเก่าเลย
ครับได้รุ่นลูกเก่าเจริญ
นะครับผมอ่ะน้องไผ่ทองก็สูง 124นะครับเนี่ยมีความหนาอ้างดี
ครับ ครับ
แม่นี่เพิ่นก็จะได้ความอ้างเนาะ
ครับ
อ้างใหญ่แข้งขาดี ไอ้แพ็คคู่สิเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้130,000 บาทครับ
130,000
ครับคันเอาแพ็คคู่ก็ลดลงได้อีกอยู่ครับ
ลดลงได้เยอะเนาะ
ครับ
อันเป็นแยกกะสี65สิเนาะ
อันครับ
ตัวละ
ตัวละ60,000 กว่านี่แหละครับ
60,000 กว่าเนาะประมาณนี้
ครับ
นะครับผมเพราะว่าเปิดไปที่ 130,000
ครับ ครับ
อันนั้นผู้ใดที่ว่าอยากได้เป็นแพ็คคู่เลยกับสีลดราคาให้พิเศษให้เลย
ครับ
นะครับผมสำหรับสองสาว เนี่ยผมเดี๋ยวเราเบิ้งตัวสุดท้ายกันเนาะ
ครับ
เนี่ยผมเอามาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผมเป็นสายต่างเนาะ
ครับ
นะครับที่เป็นเลือดผสมมา
ครับ
นะครับผมเพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
ซื้อแม่เพชรดำครับ
แม่เพชรดำเพิ่นอายุอะไรครับผม
ได้ปี8 เดือนนี่แหล้วครับ
ที่เขา2 ปีเนาะ
ครับที่เขา2ปี
ฟันน้ำนมยังอยู่ครบ
ครับ
เป็นสาวน้อยอยู่
ครับเท้าน้อย
นะครับยัง บ่ทันได้ผสมเพีย
ครับเจ้าเพชรกำลังตอมอยู่ครับเดี๋ยวนี้
ใก <laughs> ล้ขึ้นแล้ว
ครับ
หันขึ้นมากอ่ะวันนี้อาจจะเสียเจ้าเพชรก็ได้
งานที่ให้เจ้าเพชรเลยจัดเลยครับ
สูงไรไหมครับนี่
134ครับ33 34นี่แหละครับ
134นะครับผม133 34เนาะ
ครับ
นะครับมีโครงสร้างที่ลำตัวยาว
ครับ
นะครับมีโครงสร้างดีนะครับผมผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับผมขันเพิ่นขึ้นมานี่กับเจ้าเพชรกับสีจัดเลยครับนี่
ครับ
<laughs> อ้างดีครับพี่น้องอ้างดีตัวนี้ เนี่ยผมผู้ใดที่อยากได้นะครับถ่ายเพิ่นยกสูง นะครับผม แม่เพชรดำเนาะ
ครับ
เบิ่งนมเพิ่นก่อนนะครับผมนมเนี่ยครับสายติดสายต่างมานมก็จะเป็นหัวนมดำๆนะครับผมเพิ่นก็สิใจนมดีสำหรับสายนี้
นมซีเต้า ครับ เล็บม่นดีดีครับเล็บ
เล็บมนดีเนาะ
ครับ
นะครับเล็บมนดีถุงเท้าขาวอะไรมีแล้วนะครับผมเพิ่นก็สิพาไทยเข้ามาพร้อมแล้วเนาะ
ครับ พามาแน่แล้วเหรอครับ
พามาแน่แล้วพอมีถุงเท้าขาวอะไรเบิ่งหน้าตาเบิ่งหน้าเขาเพิ่นแล้ว
มาแน่แล้ว ครับ
นะครับผมไอ้น้องเพชรดำ นะครับสูง133บวกเนาะ
ครับ33บวกครับ
นะครับผมไออายุปี8 เดือนเขา 2 ปี
ปี 8 เดือนครับ
นะครับสาว สวยนะครับสายต่างนี่สิเปิดราคาเลยพี่
เปิดไว้60,000 บาทครับ
60,000เนาะ
ครับ
ราคานี่ก็ต้อนได้
ครับต่อกันได้อีกคือเก่าครับ
ต่อกันได้
ต่อกันได้ลดกันได้อีก
ลดกันได้อีก
ครับ
นะครับผมเอาบอกเบอร์พี่น้องแล้วนึงพี่ ครับ
086-234-9968ครับ
มื่อนี้เปิดกันอยู่หลายตัวเนาะ
ครับ
บอกว่าจะเป็นโคมแม่ลูก
ครับ
นะครับแม่สาวท้องแรกนะครับผมสาวน้อยสาวสวย
ครับ
นะครับผมแล้วก็เอาไปจูงเจ้าเพชรมาให้น้องเบิ้งจากอีกรอบนึง นะปล่อยเลยนะครับผมเจ้าเพชรภูพาน นะครับที่ว่าเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกนะครับ สูงใหญ่ นะครับนี่คันพี่น้องมักอีหลีกะเขามาเบิ้งกัน
ครับ
นะครับผมลูก
ยังบ่กินหัวหันอยู่นี่ยังบ่นี่อยู่
กำลังฝึกกินบ่
กำลังฝึก
พี่น้องเพิ่นมาผสมเทียไปนี่
เพิ่นเขามาอยู่ครับเมื่อวานนี่ก็ไปเมื่อวานนี่ได้2
แถวบ้าน
ตัวครับผสม 2ครับ
รับผสมตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ 2,000 ครับ
2,000เลยเนาะ
ครับ
เท่ากับโอ้เทียบเท่ากับฟาร์มใหญ่เพิ่นแล้วเนาะ
แม่นครับ
นะครับเพราะว่าเพิ่นก็มีโครงสร้างที่ดี
แม่นครับโครงสร้างไง
ใหญ่ นะครับใหญ่เลยนะครับนี่ตัวนี้ ท่านพี่น้องอยากได้เอาไป คุ้มฝูงหรือว่าไปเป็นพ่อพันธุ์อยู่คอก
ครับ
เพิ่นพี่เพิ่นก็สิเปิดแบงค์ให้เนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ให้โทรคุยกันเอา เบิ่งเอานะครับนี่ หน้าตาโครงสร้างของเพิ่น นะครับมีความ สดนะครับมีความสดเลยล่ะ
ครับ
เป็นกำลังเป็นบ่าวเต็มตัวนะครับนี่ คอนี่หนาดีหนาตึ๊บเลย นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาพูดคุยกันเนาะ
ยังครับ
นะครับผม
ยังเป็นข้อเสียมข้อค่อยหน่อยอยู่
นะครับเมื่อนี้ก็เปิดที่ไรตัวนะมักตัวใดก็โทรมาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับต่อในทุกตัวเนาะ
ตัวได้ทุกตัวครับ
นะครับผมมาสำหรับคลิปนี้นะผมขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ